โอ้ อุ้ยตะเพียนตะเพียนตะเพียน ตะเพียน อืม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 ตะเพียนตะเพียน อุ้ยตะเพียนมันอยู่เลึกอยู่ ปุ๊บอืม อืมอืมโอ้สวยๆเลยครับ ปลาสร้อยตัวใหญ่ๆเลยขาหัวแข็งครับใส่หาเซนแบบนี้นะครับ ตัวใหญ่ๆเลยครับ อือหือ หนึ่งตัวเก็บครับเก็บ อืม อืมโดดออก ปึ๊บปึ๊บอุ้ยสองตัว สวยๆ หนึ่งตัว หนึ่งตัว อืมเสียงป่าอู้ออก <laughs> อีกน้อยเดียวเกือบได้ อืม
สองเส้นครึ่งเลยกิน กินมา
ครับทุบาทแล้วกันเนาะสองเส้นครึ่ง นี่ก็รอดไหล อืมโดด หนึ่งตัว ปึ๊บ ปึ๊บสองตัวครับ หนึ่งตัวหนึ่งตัว อืม เพี้ยนหน่อย อืม โอ้ ออกไป ไม่เหลือ โดดห้องเราจากมุมนี้ไปมุมนั้น สองตัวน้อยๆหมดเส้นละ ปลาสองเส้นครึ่ง โอ้ <laughs> โดดสูงด้วย โอ้ยยังงามเลยโดดสวยงาม <coughs> ไม่เหลือ ตัวใหญ่ทำหนา อืมอืมอืม หนึ่งตัว เริ่มห่างๆแล้วนะครับป่ามีบาดฟ้าวละ น้ำเริ่มแห้งแล้วน้ำลดเร็วครับ โอ้น้ำมาแต่เมื่อวานก็ได้มาเพิ่งมาเที่ยงนี่มือนี่ก็น้ำลดลงไปหลายครับ โอ้ยออกอีกละเออ <laughs> ทันดอก เส้นยอก็ยกยอน้ำกับบ่ทันนะครับปลาหัวแข็งโดดดี อืมอืมมาแล้วมาแล้วสองตัวสองตัว อืมอืมอืม อืมอืม โอ้คุยลามเตะ คุยลามสองตัวเลย
เป็นผักพิษ
คุยลามคุยลาม อืม อย่างปลาอย่างตัวน้อยๆเพี้ยนหน่อยเลย เพี้ยนหุ่นนี่ก็มีเด้ อืมจวดไปเลย นั่นน่ะนั่นน่ะว่าแล้วก็เห็นมันเป็นทางเป็นทางมั้งวะ อุ้ยตัวใหญ่ๆเลย สร้อยสร้อย ผักกระบอก อืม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  ช่อนช่อนช่อน เฮ้ยมาตัวใหญ่นี่แหละ ช่อนกับช่อนแก้วขุนอยู่ทำนี่ก็ได้ ช่อนช่อนน้อย อืม โอ้ออกไปซ้ำ เหลือไหมเหลือหนึ่งตัว เพียนน้อย ปุ๊บ เก็บออกได้อุ้ยตัวใหญ่มาก ปลาสร้อย ขาหัวแข็ง ห้าเซนกับขาเลยจุตัวนี้ ตัวใหญ่มาก เต็มมือเลยครับ สร้อยปลากระบอก จุดจัดจุดจัด หนึ่งตัว กระสูบน้อยครับกระสูบน้อย อืมออกอืม เปลี่ยนน้ำก้นกันเลย ออกได้หนึ่งตัว
หาเว้ยนาให้เป็นไหน
เว้ยเนาะ
ดูก็ต้องมีเลิกเกินเข้ามานั่นดูดูคือ
อืมอืม ปลอด เพียน
มาเตะสามชิ้น
หนึ่งตัว หมูขึ้นก็มีหมูลงก็มี <laughs>
อาจจะเป็นป่า
จวดมาอีกแล้ว หนึ่งตัว เข้าซ้ำ อืมอืม สมอมุกแต่จุ
บ้า ของ
ฟังแข็งไป อ้วนใคร อืม อืม ไต่ยอ โอ้ขึ้นก็ขึ้น แล่นอยู่ อืม หนึ่งตัวครับหนึ่งตัว หนึ่งตัวก็เก็บ โอ้ อุ้ยตะเพียนตะเพียนตะเพียน ตะเพียนอุ้ยตัวนั้นกันเชียงออกไปยังสวยงามเลย <laughs> วางยอคุ้นพื้นนี่มันเงินมันจึงถือ แสดงว่าป่ามันอยู่พื้นละ โอ้ตะเพียนใหญ่ เพียนใหญ่ ไข่ยังออกไปจุ ยังท้องแดงๆแล้ว เพียนไข่ตัวแม่นะ อืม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 ตะเพียนตะเพียน อุ้ยตะเพียนมันอยู่ลึกอยู่ เพียนสวยๆเลย วางงานลึกๆไปเลย น้ำมันเศร้าไหลเราตะเพียนอยู่ลึก ตัวใหญ่ๆไข่ออกเลยเนาะ ท้องแฟบๆแล้ว ได้วางไข่แล้ว อืมอืม คุยลามคุยลาม ดึกดักดึกดักเกาะเลย ปลาจูปลาทึกปลานานออกไปซ้ำ ตัวใหญ่ซ้ำนะ เกาะเลย อืมมาตั้งกันเลย
เหมือนที่โบให้เอาถุงกระเบื้องให้ด้วยนะ
อืมออกไปซ้ำ เหลือไหมเหลือไหม สามตัว
แต่ไทย
อืม
น่าเป็นใจ
ปุ๊บอุ้ยออกแล้ว เฮ้ยเหลือตัวเดียว อืมอืมเอาอีกละเอ้ย ไม่เหลือสักตัว อืม อุ้ยออกไปซ้ำอืม ออกจนได้ โอ้โดดไปแล้วเหลือไหม อืมหลอดเส้นลัน อืมพันหยอ ลุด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  น้ำก็ลดเร็วครับ น้ำเริ่มที่บ่ไหลแล้ว น้ำนี่เป็น ต้นน้ำลำเชียงไกรตอนบนนะครับ นี่นะครับสายน้ำที่เป็นไหลรวม ลำน้ำลำเชียงไกร ปึ๊บโดดออกไปแล้วเหลือหนึ่งตัว ใส่สองเซนครึ่ง รอด คาโยเก็บเอาให้หมดครับ อุ๊บเอาอีกละ เออ เดี๋ยวหนึ่งตัว ตัวนี้ตั้งนะโดดออก มาอีกแล้วมาอีกแล้วตะเพียนใหญ่ เพียนใหญ่เพียนใหญ่ ไหลมาไหลมา แต่ตะเพียนหลายตัวแล้วครับ
เขาพูดที่ได้เป็นสิ
อุ๊บโอ้ย ว่าออกดีเถอะวะ ตัวโบกันลอดเส้น ปุ๊บโดด สองตัวครับสองตัว หนึ่งตัวครับ ปุ๊บ อุ้ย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 นั่นออกหูขาดจุ อืมได้เท่าไหร่ เหลือสองตัวออกไปตัวหนึ่ง มีหูขาดเลย
ขาดหูที่เป็นเรา นั่นไว้อยู่
โอ้ น่าเสียดาย อืมจวดเถอะจุ อุ้ยปลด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 
ตัวเก้าแล้วรุ่น
โอ้ยมันออกเลย
เดียว
รอดได้ดิ
ว่าเป็นดี
แต่ว่าอันนี้รอดได้แล้วเนี่ยชั้นบนนั้น
ว่าเป็นมัน
จวดจวด อู้ปลาสลิดปลาสลิด <laughs> สลิดใหญ่สลิดใหญ่ เหลียงอีห้อยเลยน้ำ เหลียงน้ำน้ำ น้ำกาแฟ สลิดหนึ่งตัวแล้วครับ สองแต้ม อืมโดดโดด สองแต้มครับ มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆ น้ำก็เริ่มลดลงไปหลายครับ น้ำเริ่มที่เซาไหล ปลาก็ยังเข้าเรื่อยๆอยู่ห่างๆพอได้จับเรื่อยๆอยู่ จวดจัดจวดจัด อืมรอดเส้น สวยคุยลำ
ก็จะได้จับเรื่อยๆแล้วเนาะ
ใส่สองเส้นครึ่งจะได้จับเรื่อยๆแหละรุ่น คุยลำหน่อย ปู้ จวดจัดเลยปลาตะเพียน มาแต่ละเทีย เพียนน้อยครับ จวดจัดมาอีกแล้วหนึ่งตัว ปุ๊บ อืมปอดออกเบิดเลยสองตัว
รอด
อืม อืมมาแล้วมาแล้ว สองตัวสองตัว โอ้ยโดดออกอีกละ ไม่เหลือสักตัว มาตัวเดียวก็ไปตัวเดียวครับ
ไปเนาะ
ขาย่อหักดน อืมขายอไปแล้ว ขายอไปแล้วนาน ขายอหักแล้วครับ อืม เปลี่ยนย้อใหม่ครับกี่ ขาย้อหัก กี่ย้อ สามเซน เจ็ดศอกอันนี้แปดศอกกับย้อสามเซนแต่วางหาบนวางหยักแข็งเอา เพราะย้อมัน ใหญ่กว่าเมื่อกี้ ที่หักไปเมื่อกี้ย้อเจ็ดศอก นี่แปดศอก ลุ้นกันต่อ ปลาอย่าง ตัวน้อยๆคือจังขา โอ้ยังเหลืออยู่ คุยลามตัน ยังใหญ่กว่าเก่ากะ บ่ค่อยได้ ลงข้างบ่ค่อยสนิทนะครับลงน้ำบ่ค่อยสนิท เพราะมัน ข้างหญ้า มันใหญ่โพด อืมหนึ่งตัว ปลาก็เริ่มห่างๆแล้วครับน้ำ ไหลคอยแล้ว ย่อกับย่อใหญ่บ่ลงทางดีปานใด ลงบ่ถึงพื้นเนาะ บอกหูขาดเถอะจุ ตัวใหญ่อยู่วะ ปลาเริ่ม ปลาห้างแล้วครับปลาเริ่มห้างแล้วเพราะว่าน้ำมันเซาไหลน้ำไหลคอยแล้ว นี่ก็มาช่วงบ่ายแล้วครับบ่ายโมงยกย้อนน้ำมากครับน้ำหลาก น้ำแดง น้ำแรกของปีนะครับ ได้หลายอยู่ครับหมานอยู่ เดี๋ยวไป สั่งเบิ่งครับเจอจักโลน่าจะบ่ขาดสิบโลแล้วครับ ปลา โอ้ขาดสิบโลแล้วครับ ปลา ตัวงามครับ ตะเพียนปลาสูบ นี่ปลาสร้อยครับปลาขาวหัวแข็ง ปลากระบอกเดือดตะที่เอิ้น ตะเพียน เพียน งามๆเลยครับปลาน้ำหมาก น้ำแรกของปีผมว่าน่าที่ สิบโลขึ้นแล้วครับคุณอีกถุงหนึ่ง สองถุงหรือไปสั่งกิโลเบิ่ง สองถุงนะครับ เนี่ยมันปลาตัวงามเลย ปลากระบอก ปลาหัวแข็งตัวใหญ่ๆ เพี้ยน กดก็มีสองถุงนี่ได้สิบเอ็ดกิโลครับวันนี้ ยอน้ำหลากยอน้ำแดงน้ำแรกของปีหมานอยู่ครับมือนี้ น้ำหอดบายละ พูดแล้วครับบนหนุกเนาะ ต้นไผ่ไปละ ถือว่าหมานอยู่นะครับ มายกยอแป๊บเดียวน้ำแห้งก่อน บ่ได้มาแต่เช้าติดธุระ คลิปหน้าสิมากินอะไรเราไปตามรุ่นกันไหมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่ง จะได้เตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆเข้ามาวันนี้ก็จบคลิปแค่นี้แล้วครับ สวัสดีครับ